ถึงเรื่อง อารมณ์เนี่ย มันปรารภเหตุ อ้วน เจ้าอ้วน ไปผ่าตัดโรงพยาบาล ตอนแรกก็ให้ดูขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ มันรูปมันแก่มันเจ็บมันตายมันต้องมีหมอมาซ่อมแซมรักษาก็ เอาหัวใจออกมาแล้วก็ ดึงเอาเส้นเลือด สองเส้น ไปต่อ เส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงไปต่อจากหัวใจ พอเส้นเลือดเก่าเนี่ยมันเล็ก แล้วมันมีจุดที่ตีบหลายจุด ก็ไปเอาเส้นเลือดที่ท้องแขน กันนอกไอ้ขาตรงขาหนีบเนี่ยสองเส้น เอาไปทำเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำ พอเอาออกมาแล้วก็กลับคืนเข้าไป ตอนแรกก็ให้ดูในเรื่องขันธ์ห้า ก่อนจะผ่าตัดก็ ทำใจได้ แล้ววางใจได้ระดับหนึ่ง เพราะดูอารมณ์ ดูรูปดูเวทนาดูสัญญาดูสังขารดูวิญญาณแล้วก็คลายตัวออก คราวนี้เมื่อผ่าตัดเสร็จแล้ว วันนี้ก็ สั่งใหม่ สั่งให้ปรับอารมณ์ใหม่ ว่านี้ว่ามันมีสามตัวที่ผูกพันกันอยู่ ก็คือ เวทนาสัญญาวิญญาณสามตัวเนี่ย สุขเวทนาก็ต้องอาศัยวิญญาณรับรู้ ทุกเวทนาก็อาศัยวิญญาณรับรู้และสัญญาจำได้ เพราะนั้นสองตัวสามมันเนี่ย มันแบ่งสองสามเนี่ยมันเชือกสามเกลียวเนี่ยมันพันอยู่เท่านี้ ที่พูดนี้เราไม่ได้พูดแต่อ้วน มันพูดทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ย มันจะมีแค่สามอย่างเนี่ย สัญญาเวทนาวิญญาณสามอย่างเนี่ยถ้าเขาทำให้สุข ก็เวทนาที่สัญญาจำได้ วิญญาณรับรู้ สังขารปรุงแต่ง ผัสสะ กายสัมผัสสชาเวทนา เหมือนมีดหมอที่มันลงสู่เนื้อหนังกระดูกแล้วก็ดึงหัวใจออกมาแล้วเย็บ เส้นเลือดให้ติดกัน อันนี้คือ ผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาแต่เราไม่ให้ดูที่ผัสสะ ให้ดูที่เวทนาเพราะมันเลยมาแล้วผัสสะมันกระทบแล้วเหมือนก้นเรากระทบพื้นเนี่ยมันจะปวดเงี้ย เพราะมนุษย์ มันก็จะเข้าไปยึดตอนแรกก็จะไปดูลมเย็นๆเบาๆว่างๆมันสบาย เหมือนเราไปเขา ดูต้นไม้ดูภูเขาดูน้ำตกดูสายน้ำมันก็ไปดู แต่ไปดูแล้ว มันก็เกิดความสบาย แต่สบายตัวนี้มันสบายแบบไปมีอารมณ์อ่ะ มีอารมณ์ดีๆมันก็สบาย ธรรมะมันต้องมีอารมณ์ดีๆ อารมณ์ไม่ดีก็ไม่สบาย คราวนี้ก็บอกว่าเฮ้ย กล้วยแกไปบอกใหม่ <coughs> วันนี้ถ้ามัน อ้วนมันตื่นหรือไปเยี่ยมปุ๊บให้ไปพูดนี่ ให้ไปดู อย่างนี้ ดูไม่มีอารมณ์เป็นอารมณ์ <coughs> ดูไม่มีอารมณ์เป็นอารมณ์ ดูไม่มีอารมณ์เป็นอารมณ์ คือไม่เอาอารมณ์เป็นอารมณ์ เพราะส่วนมากแล้วเราก็จะเอาอารมณ์เป็นอารมณ์ใช่ไหม ได้รูปเป็นอารมณ์ได้เสียงเป็นอารมณ์ได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสเป็นอารมณ์ มันก็จะเอาอารมณ์เป็นอารมณ์ แล้วมันจะถ้าไม่ได้ตามอารมณ์มันจะอารมณ์เสีย ถ้าได้ตามอารมณ์ก็อารมณ์ดีแล้วเสียอารมณ์ กูเสียอารมณ์แล้วนะมึงอย่ามาใกล้ คราวนี้คนก็เสียดายอารมณ์ เพราะอารมณ์มันเป็นเพียงอารมณ์คือรูปอารมณ์ที่ผ่านไปแล้วมันก็ไปเสียดายอารมณ์ พอเสียดายอารมณ์ปุ๊บมันก็โหยหาอารมณ์เหมือนกับที่หมามันหอนเห็นไหม มันหอนหาอารมณ์ ถ้าตัวเมียมันก็หอนหาตัวผู้ตัวผู้เหมือนก็ร้องเพลงเนี่ย มันก็คือเอาเสียงเป็นอารมณ์ ถ้าเสียงผู้หญิงก็ดูดผู้ชายเสียงผู้ชายก็จะดูดผู้หญิง มันก็ดูดอารมณ์เข้าหากันและกัน มันก็หล่อเลี้ยงโดย หลงอารมณ์ แล้วก็อะไรอาวรณ์ในอารมณ์ แล้วก็จะจับจองอารมณ์ อารมณ์มันคืออารมณ์ที่มันรู้สึกรู้สึกว่าจำได้รู้สึกว่าเรารู้ รู้สึกเราพอใจรู้สึกเราอยากนั่นคืออารมณ์ มีอยากเป็นอารมณ์มีทิฏฐิเป็นอารมณ์มีตัณหาเป็นอารมณ์มีไร่มีนามีเรื่องมีสวนเป็นอารมณ์ มีบ้านมีรถเป็นอารมณ์ เพราะนั่นรูปมันเป็นรูปารมณ์มาแหละ รูปารมณ์ก็คือรูปบ้านรูปรถรูปไร่รูปนารูปเรื่องรูปสวนรูปผัวรูปเมียรูปหญิงรูปชายรูปลูกรูปหลานอันนี้คือรูปเป็นอารมณ์มีเงินทอง นี่มีรูปเป็นอารมณ์ คราวนี้อารมณ์มันมีอารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ดีมันคือได้สมอยาก อารมณ์ไม่ดีคือไม่ได้สมอยาก มันก็มีสองเพศใช่ไหมเพศหญิงเพศชาย ได้เพศหญิง มาสมอยากเป็นอารมณ์ได้เพศชายมาสมอยากเป็นอารมณ์มันก็มีความสุข ความสุขยังไปยึดอารมณ์ พอเขาไม่ได้ตามอารมณ์ตน สนองไม่ได้ตามอยากของตน ไม่ได้ตามอารมณ์ ก็เข้าใจว่าเขาผิดเราถูก เขานี่อยากถ้าสนองความอยากได้ คนที่สนองความอยาก ก็ต้องคอยเอาใจพเนาพนอต้องทนบางทีตัวเองก็ไม่อยากแต่เขาอยาก ตัวเองไม่อยากแต่เขาอยาก ก็สนองความอยากให้เขาโดยตัวเองก็ทุกข์ทรมานที่ไปสนองความอยากของคนอื่น พอสนองมากๆมากๆมากๆเข้า มันเกิดความเก็บกดคือเสียอารมณ์อารมณ์ค้าง อารมณ์ค้างที่เสียอารมณ์นี่แหละมันบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันเป็นโรคเก็บกด และเบื่อ มันจะเบื่อเบื่อมากๆ แต่คราวนี้ผู้ชายก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดความเบื่อ ก็ยังเข้าใจอารมณ์อันมันๆของเองอยู่นั่นเอง เขาเริ่มเบื่อคนนี้ คืออยากจะอยู่แบบพี่น้องกันมากกว่าอยู่แบบผัวเมียแบบเดิม แต่ผู้ชายก็อารมณ์มันก็ยังกลุ่นก็มันอยู่ ก็ปรับไม่ได้ ถ้าปรับได้ก็ ปรับเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจ อารมณ์นั้นมันก็จะเป็นกลางๆเขานี่ มันจะไม่ถืออารมณ์เป็นอารมณ์มากแบบแต่เก่ามันจะต้องได้สนองอารมณ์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  คราวนี้พอคนนี่บ้าอารมณ์เนี่ยพอไม่ได้สมอารมณ์มาตรปรารถนาเนี่ย เหมือนคนบ้าเลยกันนี่ งุดหงิดมัดทั้งวี่ทั้งวันมันจะบ้าตายมันอะไรก็อะไรมัน เขานี่อารมณ์มันนี้ถ้าได้สมอยากปุ๊บเราไปเห็นในที่ทำงานตันหนึ่ง มันก็ทำงานทั้งหมดเพื่อสนองอารมณ์นั่นเอง ได้เงินทั้งหมดเพื่อสนองเพื่อไปซื้อความอยาก ถ้าผู้ชายก็ เอาเงินไป ให้เมียเพื่อให้เขาสนองความอยากให้เต็มอารมณ์เขาอยากได้เงินก็ให้เงินเขา ผู้หญิงทั้งหลายก็เลยอะไรที่ว่าเหมือนกะหรี่ประจำบ้านนะว่าแต่หยาบงั้นเลย แต่ ก็ไม่ใช่อย่างนั้น พอได้มาแล้วก็ไม่เห็นได้สมอยากเป็นอารมณ์อะไรเบื่อจะตายทรมานได้คือทรมานเนี่ย มันทรมานเป็นอารมณ์ก็เห็นทั้งหมดในโลกไปเห็นก็ดี ว่านี่ไปนั่งรถผ่านมา ตรงที่ตะขบเขามีตลาดนัดก็เห็นอีกโอ้มีแค่นี้จริงๆหามางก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 หิวมาลุงตุงนางไปกินกัน กินอิ่มแล้วเป็นอารมณ์ก็เสพกามกันเสพกามก็มีลูกมีเต้าก็ ใส่ซาเล้งน้อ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 งเป็นอารมณ์แล้วก็ส่งเสียกัน บางทีก็ส่งได้มันส่งเสียเป็นอารมณ์ ส่งได้เป็นอารมณ์ส่งเสียเป็นอารมณ์ส่งได้เป็นอารมณ์ส่งเสียเป็นอารมณ์ไม่ได้ได้ก็เสียได้ก็เสียเป็นอารมณ์เนี่ย ไอ้คนขายก็มาขายได้เงินได้ทองก็ไปเลี้ยงกามลูกฉันผัวฉัน เมียฉันพ่อฉันแม่ฉันกามเป็นอารมณ์ มันมีแค่อารมณ์ที่จะได้สมอยากนี่เองเนี่ย มีอยู่แค่นี้ ทำไร่ทำนาสวนมัดนากูมัดมัดก็คือ ต้องการจะได้นั้นเป็นอารมณ์ข้าวมาเป็นอารมณ์ข้าวก็ยังไม่เร็วสุดท้าย ขายแล้วได้เท่านั้นเท่านี้ก็จะให้เขา เขาจะได้ถวายเองให้สมอยากเป็นอารมณ์ ผู้ชายก็จะได้เมียสมอยากเมียก็จะได้ผัวสมอยากเป็นอารมณ์ ก็มีแค่นี้เอง มาสุดท้ายของมันคือไม่มีอะไรเลยจะทำอะไรก็ตามทีเถอะ มาที่เดียว ตัวสุดท้ายคือกามเป็นอารมณ์ คราวนี้คนก็เข้าใจว่าสุขในกามสูงสุดแล้วคราวนี้ จะหาแต่สิ่งนั้น แต่ไอ้สิ่งที่สูงสุดมันไม่ใช่นั้นตั้งหนึ่งไปถามแล้วว่าเอ๊ะอาจารย์ แล้วเราดูไอ้ความว่างดูความกว้างดูป่าเขาตรงไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปดู ไม่ยึดถืออารมณ์เป็นอารมณ์ ไม่เป็นอารมณ์อะไรที่เป็นอารมณ์ ไม่ถืออารมณ์อะไรเป็นอารมณ์ถ้าถืออารมณ์เป็นอารมณ์พอไม่ได้ตามอารมณ์มันจะเครียด พอได้ตามอารมณ์มันจะหวงอารมณ์ ตอนแรกก็งงง ไม่งงงก็คืออารมณ์หนึ่งคืออารมณ์ไม่เข้าใจ โอ้ แม้แต่ดูน้ำก็ยังมีรูปเป็นอารมณ์รูปน้ำรูปดินรูปว่างรูปสว่างรูปสงบเป็นอารมณ์ มันยังยึดถืออารมณ์แล้วแค่อารมณ์เนี่ยอะไรอารมณ์มันก็ไปแล้วมันเดินทางมันเนี่ย อารมณ์ไม่เที่ยงอารมณ์มันเป็นอนัตตามันว่างมันไม่มีอะไรนะอารมณ์มันมีแบบไม่มีอารมณ์ เลยไม่อะไรเอาในอารมณ์มัน ถ้าคนแบกอารมณ์หวงอารมณ์หวงอารมณ์ก็ตายคาอารมณ์ เสียใจก็เป็นอารมณ์ดีใจก็เป็นอารมณ์พอใจก็เป็นอารมณ์ไม่พอใจก็เป็นอารมณ์ แล้วก็เสียอารมณ์แล้วก็ได้อารมณ์แล้วก็เสียอารมณ์แล้วก็ได้อารมณ์แล้วเสียดายอารมณ์ อยู่แค่นี้เอง ถ้าเห็นธรรมมันก็คือเห็นธรรมเห็นอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ยึดถืออารมณ์เป็นอารมณ์ เห็นอารมณ์ทั้งหลายที่ถือแล้วมันไม่มีแก่นเลย มันกลวงกลวง มันโบโบเหมือนกับฟองน้ำอ่ะ เราเคยเห็นต่อมฟองน้ำไหม ในต่อมฟองน้ำมันไม่มีอะไรเป็นอารมณ์แต่มันมี ฟองขึ้นมากลมๆใช่ไหมเป็นลูกครอบ เหมือนฝาชีที่มันครอบในของเนี่ย นั่นคือต่อมน้ำ แต่ถ้าเปิดต่อมน้ำแล้วมันก็คือ มันไม่มีอารมณ์เป็นอารมณ์ พอมีอารมณ์เป็นอารมณ์มันก็เลยไม่ถืออะไรเป็นอารมณ์ มันพ้นทุกข์ได้ตรงนี้เอง ทุกข์ก็มันคิดว่าอารมณ์นี้มันถูกต้องของเรา ถ้าใครสนองอารมณ์เราเราจะพอใจไม่สนองอารมณ์เราเราจะไม่พอใจ ที่มันเปิดเพลงตึ้งตึ้งก็มันคิดว่าเสียงนั้นมันทำให้อารมณ์เร้าอารมณ์มันจะมันในเสียงนั้น ทั้งเสียงมันก็หายไปแล้วพอ เครื่องปุ๊บปิดเครื่องปุ๊บ ถึงมันดับแล้ว อารมณ์เหล่านั้นมันหายไปแล้วมันไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ มันอยู่ว่างๆเหงาๆก็ไปเปิดตุ้มตุ้ม มันว่ามันสบายทั้งที่ มันอยู่ว่างๆอะสบายกว่า ไม่ต้องอาศัยอารมณ์เป็นอารมณ์ แต่มันคันหูมัน คันหูมันก็ไปเปิดอะไรให้ หูมันเต้นชึ่งชึ่งอยู่ในขี้หูเต้น มันเข้าใจว่าอารมณ์นั้นจะพอใจ ท่านถ้าฟังเมื่อวันมันก็อยู่ไม่ได้มันก็เบื่อมัน แค่นี้ เพราะมันเข้าใจว่าเสียงนั้นคืออารมณ์ที่พอใจ เดี๋ยวพอเพลงนั้นเก่ามันก็ไม่อยากฟังเนี่ย เปิดฟังก็ไม่ได้แล้วเพราะมันของเก่ามันแบบ อารมณ์เก่าๆนะแต่มันก็ยังมากลุ่นคุ้นคิดอยู่ อย่ามาทำให้กูเสียอารมณ์ กูต้องเสียดายอารมณ์ เสียอารมณ์อารมณ์เสียแล้วนะ แล้วถ้าถูกใจก็ อารมณ์ดี มันมีอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์เสียนี่ มันก็ไม่มีอะไรนะมีรูปเป็นอารมณ์มีเสียงเป็นอารมณ์มีกลิ่นเป็นอารมณ์มีโสตภะเป็นอารมณ์มีธรรมารมณ์อดีตอนาคตเป็นอารมณ์ อารมณ์มันกลวงโบโบเนี่ย มันมีแก่นตัวของมันเอง เหมือนกับฟองน้ำเหมือนกับโฟมอ่ะ ไปเอามีดปาดปาดมันก็หาอะไรไม่เจออยู่ในโฟมมันนะเพราะมันไม่มีอารมณ์เป็นอารมณ์ แต่ถ้าคนหนาๆนี่ไม่มีทางเห็นได้ อย่างหนาเนี่ยตัณหาหนาทิฏฐิหนามานะหนานี่มันมีอารมณ์หนาเป็นอารมณ์ ทิฏฐิของความเห็นน่ะเป็นอารมณ์ ตัณหาความอยากเป็นอารมณ์ ถ้าถือตัวก็มีหางแมงป่องเป็นอารมณ์ มานะก็มีก้ามแมงป่องหางแมงป่องเป็นอารมณ์ ยกหูชูหาง ยกก้ามยกหางนั่นคือมานะถือตัวเป็นอารมณ์ แต่อารมณ์นั่นคือว่างเปล่าแล้วไปอยู่ใกล้ๆใครคนก็เกลียดเพราะมันไปถือ อยู่ในตัวเองก็อึดอัดจุกแน่นหน้าอกหมด เพราะมันบ้า เข้าใจว่าอารมณ์ที่ถืออยู่เป็นของแท้ ทั้งๆมันจะตายคาอารมณ์มันก็ยังไม่รู้จัก พอเข้าใจอารมณ์ที่ถือมันเที่ยงไง เข้าใจอารมณ์ที่ถือมันของแท้ไง เมื่อถูกหลอกอ่ะ ไม่จะรู้จะโทษใครมาโทษความโง่ตัวเดียว ตัวโง่กับทิฏฐิกับตัณหาสามตัวมัน โง่คืออวิชชาทิฏฐิคือเห็น ตัณหาคืออยาก อยากมันก็ไม่อยู่นานเนี่ยทิฏฐิมันก็อยู่ไม่นานเนี่ย มานะถือตัวก็อยู่ไม่นาน มันว่างเปล่าเลยไม่ถืออารมณ์เป็นอารมณ์ไม่มีอารมณ์เป็นอารมณ์คราวนี้มันก็เลยไม่ต้องจ้องอะไรมากตัวอะไรเป็นอะไรมากพอรู้ว่าเรียกเขี่ยออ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 กมันล้างออกเขี่ยออกล้างออกเขี่ยออก มันเลยไม่มีอารมณ์เป็นอารมณ์ แต่ถ้าไปกอดอารมณ์แน่นเหมือนถังขยะ เหมือนที่เก็บขยะล่ะ มันจะเน่าบูดแบบนั้นนั่นเขาเรียกมีอารมณ์บูดเป็นอารมณ์ทั้งวัน กอดถังขยะเน่าเน่าหนอนยุ่ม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  ถือเอาไว้ถือเอาไว้ถือเอาไว้นั่นคือถืออารมณ์เป็นอารมณ์มันบ้าแล้ว คนพวกนี้ที่เป็นโรคบ้า พอมันขึ้นมามันสุมมันเอาไม่ทันมันระเบิดออกมาเลย คนที่วางอารมณ์ได้ก่อนเป็นคนที่ไม่บ้าคนที่ถืออารมณ์เป็นคนไกลบ้า ถ้าเห็นอย่างนี้มันก็ไม่ทุกข์ ถ้าไปถืออารมณ์มันจะเป็นทุกข์ถ้าไม่ถืออารมณ์พ้นทุกข์ เท่านี้เอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง